ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปิดนะครับ ไม่ให้ตัว Storage Sense นะครับ ในตัว Windows สิบ นะครับ ลบไฟล์ที่ดาวน์โหลดนะครับสำหรับใครที่อาจจะเปิดตัว Storage Sense ไว้นะครับ Storage Sense นะครับ ก็เปรียบไปเหมือน เปรียบไป เปรียบไปนะครับ ก็เหมือนกับตัว Disk Cleanup นะครับมันหน้าที่ของเขานะครับ คือจะช่วยเพิ่มพื้นที่ว่างในเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ ด้วยการลบสิ่งต่างๆนะครับ เช่นพวกเนื้อหานะครับในในถัง Recycle นะครับ หรือว่าถังขยะในตัว Windows สิบ เรานะครับ หรือไฟล์อินเทอร์เน็ตชั่วคราว ไฟล์อินเทอร์เน็ตชั่วคราว ไฟล์ cache และไฟล์ชั่วคราวของตัวแอปนะครับ ซึ่งรวมถึงโฟลเดอร์ดาวน์โหลดด้วยนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ คือไอตัว Storage Sense นะครับ เขาบางทีเขามองมองเห็นนะครับ ไฟล์ดาวน์โหลดของคุณนะครับ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ของคุณเป็นโฟลเดอร์ชั่วคราว ตัว Storage Sense นะครับ เขาจะลบข้อมูลนะครับที่เก่ากว่า สามสิบ วัน เมื่อทำงานนะครับ หากคุณใช้การดาวน์โหลดนะครับ ของคุณเป็นพื้นที่นะครับจัดเก็บถาวรสำหรับการดาวน์โหลด คุณสามารถนะครับป้องกันนะครับ ไม่ให้ตัว Storage Sense นะครับ ลบการดาวน์โหลดของคุณได้นะครับ แล้วก็สำหรับวิธีการนะครับ เข้าไปปิดไม่ให้ตัว Storage Sense นะครับ ใน Windows สิบ นะครับ เขาลบโฟลเดอร์ ลบไฟล์ดาวน์โหลดของคุณนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีการนะครับ วิธีการนะครับ ให้คุณมาที่ Start คลิกขวานะครับ คลิกขวามาที่ Setting Setting เสร็จนะครับ คุณจะเจอคำว่า System นะครับ ให้คุณคลิกเข้าไปเลยครับ พอเข้ามาที่ System เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณมาดูซ้ายมือนะครับ มันจะมี Display Sound อะไรนะให้คุณมาดูที่คำว่า Storage นะครับ Storage นะครับ ในส่วนของตัว Storage นะครับ ให้คุณมาที่ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คลิกเข้าไปเลยครับ ในที่นี้นะครับ temporary file นะครับ delete temporary file that my app are using นะครับ เนี่ยเหมือนกับเราเลือกได้นะครับ เขาจะให้เราเขาลบไฟล์นะครับ ไฟล์ชั่วคราวอะไรต่างๆนะครับ ภายในกี่วัน หนึ่ง วัน สิบสี่ วัน สามสิบ วัน หรือว่า หกสิบ วัน ในที่นี้นะครับ วิธีการปิดนะครับ ไม่ให้ตัว Storage Sense นะครับ ลบโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของคุณนะครับ หรือว่าลบไฟล์ดาวน์โหลดของคุณนะครับ ให้คุณมาที่คำว่า never นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับนะครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการเข้าไปปิดนะครับ หรือว่าป้องกันไม่ให้ตัว Storage Sense นะครับ ในตัว Windows สิบ นะครับ ลบตัวโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของคุณนะครับ ครับครับสำหรับใครที่อาจจะดูไม่ทันนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันอีกรอบนะครับสำหรับวิธีการเข้าไปปิดนะครับ ไม่ให้ตัว Storage Sense นะครับ เขาลบตัวโฟลเดอร์หรือว่าไฟล์ดาวน์โหลดของเรานะครับสำหรับวิธีการนะครับ ให้คุณมาที่ Start นะครับ Setting Setting เสร็จมาที่คำว่า System System เสร็จนะครับ มาที่ Storage นะครับคราวนี้จะไปแบบไวๆนะครับ ที่ Storage เสร็จนะครับ ให้คุณมาดูที่ตัวนี้ตัวนี้ที่เมาส์วนอยู่นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ให้เปลี่ยนนะครับตัวในส่วนของ temporary temporary file นะครับ ให้นะครับจากปกติมันจะเป็น สามสิบ วัน หกสิบ วันนะครับ ให้คุณมาเปลี่ยนเป็น never นะครับ never เสร็จแล้วก็กากบาทออกได้เลยนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับก็เนี่ยเป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเข้าไปปิดตัว Storage Sense นะครับ ยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็กดฝากกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ